สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ แล้วก็จะมาแกะ Crybaby SAD Club นะคะสำหรับคนเศร้าเลยแหละเพราะว่า มันเศร้ากันทั้งอันเลยแหละสักก้อนตัวที่ไม่อยากได้คือ ทานตะวันกับซีขดนะคะซีขดเลย ดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรดีแกะกล่องนี้กันก็ได้ จะได้อะไรจะได้อะไร โอ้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 จะโยโยโยคือเปิดมันเห็นเลยใช่ไหม มันจะเปิดแล้วเห็นเลยนะ มันมีซองสีขาวอยู่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็น ชอบเป็นอะไรกับตรงที่มันแกะแบบเนี้ย คือมันแกะ แกะ แกะ แกะยากสลับนี่นะคะ แบบนี้แกะยากอุ้ยมีซองอยู่ในซอง ก็ไม่เละเท่าไหร่นะ เอาการ์ดออกมา นี่ตัวอะไรอ่ะ เราจะแกะแล้วกัน ดูกันดีกว่า สีชมพูสีขาว ที่อยากได้ทุกตัวเลยนะทุกคน แล้วข้างหลังก็มีตรงนี้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ก็ออกแล้วนะทุกคน แล้วก็จะมีตัวน้องเนี่ยออกมานะคะ ให้ดูข้างในก่อน นี่เป็นกระดาษทิชชู่นะกระดาษทิชชู่ เอาไว้ อ๋อ อันนี้คือแบบ เหมือนเล่นป๊อปบี้นะทุกคน ก็อันนี้จะเป็นกระดาษทิชชู่เป็นเหมือนอยู่ในห้องน้ำกำลังทำความสะอาดนะคะ แกะมันออกมาค่ะ เอาเข้าไป แกะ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  เออ ของน้องคายเบบี้นะ เวะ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 ผมสีเหลือง ตรงนี้สังเกตเห็นเปิดออกมาโอ้เวอันนี้แล้วก็ช่วยให้เราใส่อันนี้ไปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ขอใส่ก่อนนะทุกคน นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะใส่กลับคืนไป ชูไว้ ถ้าสมมติเราซื้อยกเซตนะทุกคน เรา ก็จะได้ แบบ ต่อกันได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะตกก็ได้ แต่ทำไมในรูปเป็นสีขาวล่ะทุกคนดูสิ ในรูปเป็นสีขาวมาเป็นสีชมพู สีชมพูอ่อนๆน่ะ มันอ่อนมากเลยนะ ภาพอุปกรณ์ที่เราได้เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีน้องร้องไห้อูแวะอูแวะอยู่ตรงนี้นะคะ แกะเลยนะคะกล่องที่สอง โอ้ยเพิ่งเจอสดๆร้อนๆสดร้อนนะคะ มันดูซิว่าวันนี้จะได้ตัว secret หรือไม่ไปดูกันเถิด โอ้เจอที่สาขา เซ็นทรัลเวิลด์ว้าวนะคะ อะไรกันน่ะอะไรกันน่ะเอาแกะไปเลยเอาแกะไปเลย เดี๋ยวมาดูใหม่กันนะไม่เอ้ยมันมีสองอย่าง เอ๊ะ หรือว่า เราดีใจไปทำไม นั่นไงว่าเลย เอากันดูนะ สีน้ำตาล กับ สีครีมนะสีครีม แล้วตอนแรกกินเพราะอะไรนึกว่าสีน้ำตาล นี่กล่องอันนี้ไม่มีอะไรแล้วนี่ คืออุปกรณ์ที่เราจะได้นะทุกคน นี่ก็เป็นนิดหน่อยนิดหน่อยก็ คงไม่เป็นไรหรอก แต่เรามาดูโซนข้างในดีกว่านะ แอบมีตัวอะไรอยู่เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็มีทำความสะอาดบ้านนะทุกคน แกะตัวกันเลยดีกว่า เราได้เป็นตัว original อีกแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ก็ original แต่บนผมเหลืองอันนี้ น้องไปสู่สุคติแล้วนะคะเพราะว่าน้องเขาได้ตาเอกไปแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนจ้าของเรา ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะอุปกรณ์ตามนี้เลยนะ ครบครันค่ะ นี่นะคะทุกคนคืออันที่เราด้วยนะคะทุกคนสวยมากๆเลยถึงส่วนตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย